ไป
สวัสดีค่ะ ออยจุฑามาศเมฆเสรีมิสแกรนด์อำนาจเจริญค่ะ
วันนี้ได้ไปสัมภาษณ์นั่งกับบอสเลย live talk ห้าคน
ใช่ค่ะ
นะครับพี่ณวัฒน์ให้คำแนะนำมาหลาย ๆ อย่าง อะไรที่ออยคิดว่าน่าจะเป็นแบบสำคัญอันดับหนึ่งที่ต้องรีบปรับปรุงตามคำที่คุณณวัฒน์แนะนำ
นั่นก็คือเรื่องของการมีแฟนดอมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมิสแกรนด์ของเราก็ขับเคลื่อนด้วยการมีแฟนคลับเยอะมากขึ้น ไม่ใช่แค่ปีนี้นะคะ มันเป็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วเราต้องสานต่อให้ได้ แล้วก็ขยายฐานแฟนคลับให้คนเนี่ยรู้จักเวทีมิสแกรนด์มากยิ่งขึ้น ซึ่งด้อมออยตอนนี้นะคะมีประมาณ สามพันแปดร้อย จะ สี่พัน แล้ว ก็ต้องขยายให้ให้ได้เท่าเพื่อนๆ แล้วก็มากกว่าเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไปต่อสู้ได้ เพราะว่าในเรื่องของ performance เรื่องของอะไรต่างๆ เราก็ถือว่ามาได้ดีอย่างที่พี่วัดบอกนะคะ แล้วก็มีการฝึกให้ไปฝึกการตอบคำถามมากยิ่งขึ้นค่ะ
สังเกตออยตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองไม่กดดันเลย สบายสบายมาก ๆ มีเคล็ดลับยังไงแชร์กันบ้างได้ไหมครับ
ก็พยายามไม่อ่านค่ะ ไม่อ่านคอมเมนต์หรือว่าพยายามเลือกดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อ่านเลยเราอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเรามีอะไรผิดพลาด แต่ก็คือออยก็จะเลือกว่าโพสต์เนี้ยถ้าเกิดเขาให้กำลังใจออยหรือว่าโพสต์ตักเตือนออยในสิ่งที่ออยรู้สึกว่าออยควรปรับปรุงออยก็จะพัฒนาทั้งนั้นนั้น แล้วก็อีกอย่างการประกวดนางงามของออยก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ออยรักแล้วก็สิ่งที่ออยชอบอะออยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่กดดันออยได้ทำอะไรที่ออยชอบ แล้วก็ทำอะไรที่ออยรัก ส่วนปีนี้เนี่ยผลจะเป็นยังไงออยก็ทำให้เต็มที่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็คือแกรนออยก็ยังเป็นแกรนเหมือนเดิมค่ะ
รอบที่เชียงใหม่อะครับออยรู้สึกว่ารอบไหนที่รู้สึกว่ารอบนี้แหละฉันน่าจะต้องมา
ชุดว่ายน้ำค่ะใช่แล้วจริงๆอ่ะทุกรอบอะสำคัญหมดแต่ออยอยากให้ให้ทุกคนน่ะได้เห็นศักยภาพแล้วก็
ชุดว่ายน้ำ
performance ของออยในเรื่องของรอบชุดว่ายน้ำรวมไปถึงรอบขวัญใจค่ะเพราะว่ารอบขวัญใจก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่สำคัญมาก ถ้าเกิดใครได้ที่เป็นแบบขวัญใจมิสแกรนด์เชียงใหม่เลยนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้า top five โอกาสสูงมากเพราะว่าทุกปีมีอย่างนี้มาตลอดค่ะ ก็พยายามจะทำทุกรอบให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ออยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมออยนะคะ ก็สามารถเข้าได้เพราะว่าด้อมออยเนี่ยคือแบบอยู่กันแบบสนุกสนานแล้วด้อมออยก็คือได้เห็นนางงามทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คนเลย เพราะว่า ออยเนี่ยจะทำหน้าที่ป้าข้างบ้าน ก็จะคอยถ่ายรูปนะคะ เพื่อนๆสาวงามเวลาหลุดๆอย่างเงี้ยไปให้ไปก็คือก็เป็นกิมมิคอีกกิมมิคหนึ่งที่ทำให้ออยรู้สึกว่าการเข้ากองของออยมีความสุขมากค่ะ
เอาละสุดท้ายอยากให้ฝากถึงแฟนๆนะครับ แล้วก็อ้อนๆแฟนๆได้เลย
ก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นปีที่สามของออย แต่ออยก็รู้สึกว่าการที่ออยได้ทำมาสิ่งที่รักเนี่ย ออยก็รู้สึกมีความสุขมาก ก็อยากให้ทุกคนนะคะ support แล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่ออยรัก ในสิ่งที่ออยชอบ และออยนะคะ ก็อยากจะส่งความสุขให้กับทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับออยด้วย อย่าลืมเข้าด้อมออยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเจอออยก็อย่าลืมเข้ามาทักนะคะ ออยเป็นคนไม่หยิ่งนะ บอกเลย
ยืนยัน ขอบคุณออยนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ